เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับเกม iDentity V นั่นเองฮะ ด้วยความที่ ไอ ดี ของผมนั้นมี skin ค่อนข้างจะเยอะมากๆฮะ ผมก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาว่าจะดีหรือเปล่าถ้าเกิดเราทำคลิปรีวิว skin แต่ละตัวละคร อย่างเช่นนักปรุงน้ำหอมมี skin ม่วง skin ทองอะไรบ้าง หรือจะเป็นทางด้านของ hunter ผู้ล่ามี skin อะไรสวยๆบ้างเมื่อเข้าไปอยู่ในเกม และด้วยความที่คลิปคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับโปรเจกต์การรีวิว skin แต่ละตัวละคร ดังนั้นผมขอเริ่มที่ Emily ไดเออร์หรือว่า doctor คุณหมอสาวนั่นเองฮะ ตรงเธอนั้นจะมี skin ทั้งหมด สิบสี่ skin ด้วยกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมพร้อมๆกันครับว่าแต่ละ skin ของเธอนั้นจะมีความสวยงามขนาดไหนฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น นอกจากนั้นยังมีกิจกรรม Lucky Coin Season สอง แจกของรางวัลอีกมากมาย โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ skin นี้เป็น skin ทองแบบ limited ครับ มีชื่อชุดว่าผู้เสี่ยงโชคครับ เธอจะมาในชุดเดรสยาวสีแดง แล้วก็จะมีทางด้านของดอกกุหลาบอยู่ตรงหน้าอกด้วย บอกเลยว่าสวยงามหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนั่นเองสำหรับทางด้านของไอเทมประจำตัวที่เป็นเข็มฉีดยา มีการเปลี่ยนแปลงเป็นทางด้านของแก้วไวน์หรือว่าแก้วค็อกเทลด้วยนั่นเองฮะ นอกจากนั้น skin ผู้เสี่ยงโชคยังมีกลีบดอกไม้ปลิวออกมาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สีแดง หรือว่าดอกไม้สีขาว รวมถึงการเคลื่อนที่ของเธอครับ จะมีออร่าหรือว่ามีแสงสีแดงออกมาจากไอเทมประจำตัวของเธอ หรือว่าแก้วไวน์ด้วยนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของแอนิเมชันในการรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเธอเองนั้น ก็จะเอาทางด้านของแก้วไวน์จิ้มไปที่แขนด้านซ้ายเลยนั่นเองฮะ ใครจะเชื่อว่าเอาแก้วไวน์จิ้มแขนจะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ล่ะฮะ ไปกันต่อกับ skin ทองที่สองที่มีชื่อชุดว่าหิ่งห้อยครับ skin นี้นำมาวางขายในร้านค้านะ โดยเธอจะมาในชุดสีน้ำเงินสุดสวย มีออร่าฟุ้งฟิ้งกระจุยกระจายออกมามากมายครับ รวมถึงบริเวณหัวของเธอนั้นจะมีมงกุฎติดอยู่ด้วยครับ ส่วนทางด้านของไอเทมประจำตัวที่เป็นเข็มฉีดยา ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทางด้านของไมโครโฟน โดยธีมนี้จะมาในธีมของนักร้องนั่นเองครับ เมื่อเธอมีการเคลื่อนที่เมื่อเธอมีการเคลื่อนไหว ก็จะมีทางด้านของตัวออร่าเป็นแสงสีฟ้าอมเขียวครับลอยๆอยู่รอบตัวของเธอ ส่วนแอนิเมชันในการรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองก็จะเอาไมโครโฟนจิ้มไปที่แขนซ้ายของเธอ คล้ายๆกับ skin แรกเลยนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับ skin ที่สาม skin นี้มีชื่อว่าบุปผาสีเพลิงนั่นเอง เธอจะมาในชุดสีดำเหลือบแดงเล็กๆนะฮะ บริเวณหัวของเธอจะมีดอกไม้สีแดงสามดอกติดอยู่ฮะ ส่วนชายกระโปรงเธอนั้นจะเหมือนมีรอยไหม้อยู่ตรงชายกระโปรงด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับทางด้านของไอเทมประจำตัวหรือว่าเข็มฉีดยามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเป็นเช่นเดียวกัน ซึ่งใน skin นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเข็มฉีดยาเป็นดอกไม้สีทองนั่นเองครับ และเมื่อทางด้านของ Emily ทำการเคลื่อนที่หรือว่ามีการวิ่งเกิดขึ้นครับ ก็จะมีทางด้านของออร่าเป็นคล้ายๆกับดอกไม้ที่ไหม้ไฟเนี่ยปลิวออกมาจากตัวของเธอด้วยนั่นเองครับ ส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บก็เหมือนเดิมครับ เอาทางด้านของอุปกรณ์หรือว่าดอกไม้สีทองจิ้มไปที่แขนด้านซ้ายครับ ก็จะเป็นการรักษาอาการบาดเจ็บของ Emily ไดเออร์นั่นเองครับ ไปกันต่อกับ skin ที่ สี่ ของคุณหมอ doctor ครับ skin นี้มีชื่อว่าหมอโจรสลัดครับ จะตามหาได้ตอน ซี โอ เอ ปีแรกเท่านั้นฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะ limited มากๆสำหรับ skin นี้ เธอจะมาในชุดของหน่วยแพทย์ของกองทัพโจรสลัดครับ ด้านหลังมีตุ๊กตาสะพายอยู่ด้วย ส่วนตรงเอวของเธอนั้นจะมีเหมือนขวดน้ำยาอะไรสักอย่างหลากหลายสีมากๆเลยนั่นเอง ส่วนอุปกรณ์หรือว่าทางด้านของเข็มฉีดยามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเช่นเดียวกันนั่นเองครับ เมื่อเธอมีการเคลื่อนที่เมื่อเธอมีการเคลื่อนไหวครับ ไม่ได้มีออร่าอะไรปลิวออกมาจากตัวเธอ จะมีเพียงแค่รอยเลือดที่เกิดขึ้นตรงบริเวณตาของตุ๊กตาเท่านั้นเองครับ ส่วนการฮิวหรือว่าการรักษาก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะ จะเป็นการเอาเข็มฉีดยาจิ้มไปที่แขนด้านซ้าย ก็จะเป็นการรักษาอาการบาดเจ็บของ Emily ไดเออร์นั่นเองครับ ไปกันต่อกับ skin ที่ ห้า ของคุณหมอสาวครับ skin นี้มีชื่อชุดว่าทูตศักดิ์สิทธิ์ครับ เธอจะมาในชุดนางฟ้าสีขาวตัดด้วยสีทองครับ บนหัวของเธอนั้นจะมีวงแหวนล้อมรอบอยู่ด้วย ด้านหลังจะมีทางด้านของปีกนางฟ้าปรากฏขึ้นอยู่ครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเธอก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเป็นเข็มฉีดยาแหละครับ แต่ว่าเป็นเหมือนเข็มฉีดยาที่ส่งมาจากสวงสวรรค์นั่นเอง เมื่อคุณหมอมีการเคลื่อนที่มันก็จะมีขนที่หลุดมาจากปีกด้านหลังของเธอด้วยนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่าดูสวยงามมากๆสำหรับ skin นี้ฮะ ส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บของเธอนั้นก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะ ก็จะเป็นการเอาเข็มฉีดยาจากสวงสวรรค์จิ้มไปที่แขนด้านซ้ายเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเธอนั่นเองครับ ไปกันต่อกับ skin ที่ หก ที่มีชื่อชุดว่าทูตแห่งไฟครับ ก็จะคล้ายๆกับ skin เมื่อสักครู่เลย จะแตกต่างกันก็คือชุดสีขาวเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงตัดดำและมีเหลือบทองนั่นเอง ยังคงมีวงแหวนอยู่บนหัวเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีปีกด้านหลังเช่นเดียวกันเลยนั่นเอง อุปกรณ์หรือไอเทมก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าน้ำใน syringe เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดแทนนั่นเองครับ การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวครับ ก็ยังคงมีขนที่หลุดออกจากปีกเหมือนกันเลยนั่นเอง ส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บครับ ก็จะเอาเข็มหรือว่า syringe เนี่ยจิ้มไปที่แขนด้านซ้าย ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมจากการรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองละฮะ ไปกันต่อกับ skin ที่ เจ็ด ที่มีชื่อชุดว่าวันวานหรือว่า Yesterday ครับ skin นี้จะมาในชุดโทนสีเขียวอมฟ้า บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่ง skin ที่ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนั่นเองครับ โดยเธอจะมีการเกล้าผมมัดผมอยู่ด้านบน แล้วก็มีดอกลีลาวดีติดอยู่ที่โบด้วยนั่นเองนะครับผม อุปกรณ์ของเธอเป็นเหมือนเข็มฉีดยาทั่วไป แต่จะมีอัญมณีสีฟ้าติดอยู่บริเวณหัวด้านบนด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อมีการเคลื่อนที่เมื่อมีการเคลื่อนไหว ก็จะมีละอองสีเขียวอมฟ้าปลิวออกมาฮะ อาจจะต้องสังเกตดีๆนิดนึงเพราะว่ามองยากมากๆล่ะครับ ส่วนการรักษาการบาดเจ็บของตัวเองก็จะเอาเข็มฉีดยาที่มีเพชรสีฟ้าติดอยู่บนหัวเนี่ยจิ้มไปที่แขนด้านซ้ายเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเขา แล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาละฮะ ไปกันต่อกับ skin ที่แปดกับชื่อชุดว่านักเก็บสมุนไพรครับ เธอจะมาในชุดโทนสีเขียว ด้านซ้ายจะมีกระเป๋าสะพายที่มีหนังสือหรือสมุดติดอยู่ ส่วนด้านขวานั้นจะมีกระเป๋าที่เก็บสมุนไพรติดอยู่ด้านขวาพร้อมกับดอกไม้หรือสมุนไพรสีแดงอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองครับ บริเวณหัวของเธอจะมีมงกุฎเถาวัลย์ติดอยู่ ไอเทมประจำตัวของคุณหมอใน skin นี้จะเป็นเข็มฉีดยาเหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะมีดอกไม้สีแดงติดอยู่ด้านบนนั่นเอง เมื่อมีการเคลื่อนที่เมื่อมีการเคลื่อนไหวจะมีออร่าสีเขียวอ่อนๆ ค่อยๆปลิวออกจากตัวเธอนั่นเองครับ ส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บผมว่าค่อนข้างจะ make sense นะ คล้ายๆกับเข็มฉีดยาที่ได้รับสารสกัดจากดอกไม้ป่าหรือว่าสมุนไพรแล้วก็ฉีดไปที่แขนทำให้อาการบาดเจ็บของเธอหายไปได้นั่นเองครับ ไปกันต่อกับ skin ที่ เก้า ของคุณหมอสาว Emily ไดเออร์กับชุดที่มีชื่อว่าทำนองกลางสายฝน เธอจะมาในชุดกันฝนสีเหลืองสดใส รอบตัวเธอนั้นจะมีทางด้านของเม็ดฝนที่เป็นสีเขียวอมฟ้าโปรยปลายออกมา แล้วก็มีทางด้านของดาวสีเขียวอมฟ้าปรากฏขึ้นมาด้วย อุปกรณ์หรือว่าเข็มฉีดยาของเธอเปลี่ยนแปลงรูปแบบเป็นเหมือนร่มกันฝนที่มีสีเหลืองนั่นเองฮะ เมื่อคุณหมอสาวมีการวิ่งหรือว่ามีการเคลื่อนที่ทางด้านของเม็ดฝนก็ยังคงตามเธอไปในทุกๆที่เลยนั่นเองครับส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บของ Emily ไดเออร์นั้นก็จะเอาร่มสีเหลืองหรือว่าเข็มฉีดยาฉีดไปที่แขนด้านซ้ายแล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมจากการรักษาตัวเองนะครับผม และเราก็เดินทางมาถึง skin ที่ สิบ กันแล้วครับ โดย skin นี้จะเป็น skin collab กับโปรเจกต์ดันกระป่าครับ โดยเธอจะมีชื่อชุดว่าซึมิกิมิคังนั่นเองนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่ามีการถอดแบบมาค่อนข้างจะเหมือนมากๆเลย โดยเธอจะเป็นสาวน้อยผมยาวสวมใส่ชุดกระโปรงนะ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนอยู่ด้านหน้าที่แขนด้านซ้ายแล้วก็ที่ขาด้านขวา เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บมีผ้าพันแผลอยู่ที่ตัวของเธอด้วย ส่วนไอเทมประจำตัวของเธอนั้นก็จะเป็นทางด้านของเข็มฉีดยาที่มีน้ำด้านในเป็นสีม่วงนั่นเองครับสำหรับการรักษาอาการบาดเจ็บของมิคังก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันสวยที่ skin ของเธออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีออร่า ไม่จำเป็นต้องมีเอฟเฟกต์อะไร เธอก็สวยครับผม ไปกันต่อกับ skin ที่ สิบเอ็ด ที่มีชื่อชุดว่าออกดึกกับเช้าครับ เธอจะมาในชุดโทนสีเขียว บริเวณหัวของเธอจะมีทางด้านของดอกไม้สีแดงอยู่ ซึ่งดอกไม้ตัวนี้เหมือนว่าจะมีชื่อด้วย แต่ว่าผมจำไม่ได้นะ ใครที่รู้ดอกไม้ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลย อุปกรณ์ของเธอมีการเปลี่ยนแปลงจากเข็มฉีดยา เป็นทางด้านของกิ่งดอกไม้สีแดงตัวนี้เลยนั่นเอง เมื่อมีการเคลื่อนที่ เมื่อมีการเคลื่อนไหว จะมีทางด้านของละอองหรือว่าเอฟเฟกต์เป็นจุดสีทอง ค่อยๆปลิวออกมาจากตัวเธอนั่นเองครับ ส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บของเธอนั้น เธอก็จะเอาเจ้ากิ่งดอกไม้สีแดงอันนี้แหละ จิ้มไปที่แขนด้านซ้ายของเธอ จากนั้นอาการบาดเจ็บของเธอก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยนั่นเองฮะ ไปกันต่อกับ skin ที่ สิบสอง skin นี้มีชื่อชุดว่าหายดีครับ จะเป็นทางด้านของ Emily ไดเออร์ ในชุดสีขาว ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับคุณหมอในยุคสงครามอะไรประมาณนั้นเลยนั่นเอง skin นี้ดูเรียบง่ายแต่มีความสวยอยู่ในตัวครับ ด้านซ้ายมือของเธอนั้นจะมีอุปกรณ์ติดอยู่ที่เอวด้านซ้าย ส่วนเข็มฉีดยานั้นก็เหมือนจะถูกสร้างมาจากเหล็กด้วยนั่นเองฮะ เมื่อตัวของคุณหมอมีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนไหวก็จะมีทางด้านของละอองหรือว่าออร่าเนี่ยค่อยๆปลิวออกมาจากตัวเธอเช่นเดียวกันนั่นเอง ส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเธอเองนั้นก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะ ที่เราเห็นเป็นออร่าปลิวๆหรือว่าลอยๆอยู่นี้ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นออร่าของ skin อยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับแอนิเมชันในการรักษาอาการบาดเจ็บนั่นเองฮะ ไปกันต่อกับ skin ที่ สาม ที่มีชื่อชุดว่าผู้พิทักษ์ร่มเงาไผ่นั่นเองครับ feel นี้ก็จะคล้ายๆกับสัตวแพทย์หรือว่าคุณหมอสัตว์นั่นเอง เธอจะสวมใส่เป็นชุดกราวสีขาว มีทางด้านของตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาแพนด้าติดอยู่เต็มตัวของเธอไปหมดเลยนั่นเอง กระเป๋าด้านซ้ายของเสื้อกราวครับเหมือนจะมีบัตรผ่านที่เป็นรูปหมีแพนด้าอยู่ด้วย ส่วนอุปกรณ์ของเธอครับก็จะคล้ายหน่อไผ่หรือว่าหน่อไม้สีเขียวนั่นเองครับ เมื่อมีการเคลื่อนที่เมื่อมีการเคลื่อนไหวครับจะมีทางด้านของตัวใบไผ่เนี่ยปลิวออกมารวมถึงละอองสีเหลืองๆทองๆเนี่ยปลิวออกมาด้วยนั่นเองครับ ส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเราจะได้เห็นออร่าของใบไผ่เนี่ยชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตอนวิ่งเนี่ยเราอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่เมื่อมีการรักษาอาการบาดเจ็บ เราจะเห็นออร่าต่างๆ ชัดมากขึ้นนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อกับ skin สุดท้ายที่มีชื่อชุดว่าดอกไม้นิรันดร์นั่นเองครับ เธอจะมาในชุดโทนสีฟ้าอ่อนตัดด้วยสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็อาจจะมีสีขาวบางจุดด้วยนั่นเอง บริเวณหัวของเธอจะมีทางด้านของผ้าคาดผมเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีดอกไม้ติดอยู่ครับ บอกเลยว่า skin นี้ออร่าค่อนข้างจะชัดเจนมากๆ เป็น bubble สีฟ้าสีน้ำเงิน แล้วก็มีจุดสีขาวๆทองๆอยู่ด้วยนั่นเองครับ เมื่อมีการเคลื่อนที่เมื่อมีการเคลื่อนไหวออร่าก็จะยิ่งเปล่งประกายออกมามากกว่าเดิมนั่นเอง ไอเทมประจำตัวหรือว่าเข็มฉีดยาก็ยังมีรูปร่างลักษณะเป็นเข็มฉีดยาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าน้ำด้านในหรือว่าตัวยาด้านในเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าอ่อนๆนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือ skin ทองและ skin ม่วงทั้ง สิบสี่ skin ของ Emily ไดเออร์ หรือว่า doctor คุณหมอสาวนั่นเองครับ เพื่อนๆชอบ skin ไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนกดแชร์ และถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม MOBYDICK Channel กันไว้ด้วย ผมจะได้รู้และทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนั่นเองครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ